โดนแล้วเหมือนกัน
รีบจัง
โอ้เยอะเพื่อนเยอะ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 
กูบักเมื่อกี้กูบักเหมือนกัน
เออเออเออไอ้ไอ้เชี่ยเนี่ย
อ๋อ กูเหมือนกันเอาเอา ทำไมมันบั๊กเก่งจัง
กูงงไปหมดแล้วเนี่ย
อะไรวะมึงเป็นไรไก
บั๊ก
บั๊กยังไงอะ
คือจู่ๆกู
อากาศ
มันวาร์ป
เอออยู่บนอากาศพอกูเลี้ยวไปซ้ายใช่ไหมจู่ๆมันก็ภาพกระตุกแล้วกูก็หันไปขวา
เออมันชอบบั๊กจริงเว้ยเนี่ย
ไอ้บ้าเอ้ยกูนี่งงเลยครับ
เออกูงงไปหมดแล้ว โคตรหา เอาจริงหามันนี่มันมีไว้ทำไมวะกูแทบจะไม่เคยได้ใช้เลยไม่เคยวิ่ง
เติมน้ำมันเอาไว้เติมน้ำมัน
กูรู้ว่าเติมน้ำมัน
แล้วมึงถามมาไว้ทำไมคืออะไร
หมายถึงมันไม่ค่อยได้เกิดประโยชน์ไม่ useful เท่าไหร่ก็ใช่ไหม
ก็เผื่อใครอยากเติมน้ำมันบนรถไง
เฮ้ยใครวะมึงเหรอ กูรู้มีคนลงตกใจหมด
มีไงถึงยิงเนี่ย
ตรงไหนเรา
สักครู่
อืมล่อสกรู
เอ้ย เลยเว้ย เฮ้ยน็อกได้ด้วยเว้ย
มันมีคนเดียวว่ะ
โหดจังวะ
อืม
แล้วมึงไกลขนาดนี้มึงน็อกได้ไงวะมึงสโคปแล้ว
คูณสี่มีละ
โอ้โหไอ้เหี้ยดีจังวะ
โคตรไวอ่ะ
ไม่มีอะไรในบ้านกูเลย
ไปสักครู่เลยดีกว่าวิ
เฮ้ยอย่ารีบดิ
เออใจเย็น รอกูก่อนไอ้นี่เนี่ยมันน็อก ถ้ามันมีตัวเสือกอยู่มึงไม่รู้มึงมองไม่เห็น
ก็มึงรีบไปไหนเนี่ย
มันมีคนเดียวกูกูเห็นอยู่มันโดนคนเดียว
แล้วมึงมั่นใจไงเดี๋ยวแม่งก็มีตัวเสือก
เออ
ก็เริ่มใหม่
มันต้องมีไหม ไอ้เหี้ย
เออถ้ามันมีตัวเสือกอ่ะ
เริ่มใหม่ไงง่าย
ง่ายเนาะ
ๆอืมง่ายไหมล่ะ
ง่ายเนาะ ง่ายเนาะ
อ่ะให้มันไปซะ เผื่อของดีจะเอามาเผื่อกูด้วย ของน่าจะดีแต่สักครู่ดูแล้วนะ นั่นไงมีจริงด้วยกูบอกแล้ว
มีอะไรกูยิง
ก็ใช่ไงก็มันมีปะล่ะอยู่สกู
มีคนเดียวไง
ดังปักเลย
อ๋อตัวเดิมเหรอ
เออ
ยิงตัวเดียวเดิมที่นอกมา
เออเออไง
เฮ้ย มีคนหน้ากู เราวิ่งเข้าประตู
พ่อมึง
เฮ้ย
พ่อมึง
อ๋อกูยังไม่ตอบ
ไม่กูสะบดไอ้สัตว์
เฮ้ย ใครยิงอะไรปอกแป๊กปอกแป๊กเมื่อกี้อย่างจุดพลุ ใครวะกับเมื่อกี้
ปืนนี้เหรอ ปืนนี้ปะ
อะไรนะก็เอาใหม่ดิ
เนี่ยเนี่ยใครยิงเลยก๊อฟ
ก็มันยิงกู
ไอ้เหี้ยกูรู้เลยใช้ วี เอส ยิงแน่นอนเลยปอกแป๊กปอกแป๊กเงี้ย
ไม่ใช่ปืนพกกล
อ๋อเหรอลูกไอ้นี่อะดิ
พี หนึ่งแปดสี่ก๊อก
สกอร์เปียน
กล็อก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 
อ๋อ
ปืนก๊อกปืนก๊อก
เฮ้ยมีคนปาสโมกว่ะ
ไม่ใช่ปืนก๊อก ไม่ใช่ปืนก๊อกนะปืนก๊อก
ตรงไหน ตรงไหน
เฮ้ย red zone ลงหัวกูพอดี
สโมกจ้า
red zone หนีแล้วกู ไหนวะ ใครยิงอะไรอ่ะ เอามึงยิงใช่ไหม
เออดิ
ตรงสโมกตรงไหนวะ
กำลังขึ้นไปช่วยนะจ๊ะ
ตรงไหนก๊อฟตรงไหนข้างหลังนั้นปะ
เออหลังต้นไม้อะ
เล่นสครูทีไรกูดวงไม่เคยดีตลอดเลย <laughs> กูตายหาตลอดเลยเล่นสครู
มีคนน็อกอ่ะ
มันโล่งจัดไงไม่มาข้างหลังมันก็โล่งไงกูเลยแบบเอ้ย
ก๊อฟ mark ให้หน่อย mark ตำแหน่งให้หน่อยสิ
สี่แล้ว
นั่นไงหลังต้นไม้อ่ะ สโมกอุ้ยมันยิงกูกลับมาแล้ว
อ๋อไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟมัน mark สีฟ้านี่หว่า
แล้วมึงคิดว่าไง
โอ้ย
โอ้ย เฮ้ยเห็นละเห็นละเห็นละตรงเขา
เขาไหน
ตรงเขาเพื่อนยิงโดนมันนัดนึงล่วง
สวย เขาที่กู mark ปะ
ใช่ใช่ใช่ตรงนั้นแหละ
มันมันน็อกแล้วก็ไอ้ต๊อกเอาตัวบนไปเลยกูยิงตัวต้นไม้เองมันอยู่อีกตัวหนึ่งเพื่อนมันตรงต้นไม้
นั่นแหละประเด็นคือกูมองไม่เห็นเลยต้นไม้บัง
ตายแล้วเรียบร้อย
โน่น
มีตรงมีตรง สวยมึงน็อกใช่ไหมตรงต้นไม้ไอ้
ใช่
กูรัดให้ไม่ต้องห่วง
ตรงไหนไว้ไกล
มันมันต้นไม้ขวา
แต่ความรู้สึกตอนที่มันยิงแล้วคนอื่นมองไม่เห็นเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ
<laughs>
ไปหาตำแหน่งใหม่อ่ะ spot ใหม่ไม่งั้น
มีอะไรอีกไหมอยากได้เพิ่มอีกอะกระสุนกระสุนสนงสนายอย่างอื่น
คำมึงยิงได้นะเว้ยมึงเล็งยิงได้นะกูยิงไม่ได้นะ
เพื่อนแฟนกูขับรถอยู่นะ
ขว้างระเบิดกันทำไม
กูขับรถอยู่นะเพื่อน <laughs> กูว่าแล้ว
<laughs> ชอบวิ่งกูดีนะ มึงก็วิ่งไปคุยแหละ
กูยิงลิงเลยอ่ะ
สถานการณ์มันไม่เหมือนกันนะเพื่อนอันนี้ขับรถแม่งตายได้แล้วไอ้ตายหมู่เลย
มันก็เบรกสิว่ามึงจะขับต้องแปะเออ ขับต้องแปะเอ้ยเอ้ย นั่นไง ไอ้เหี้ยก็
มีใครอยากนั่งมอไซค์กับกูไหม <laughs> เฮ้ยมอไซค์อันนี้ปลอดภัยกว่าสามล้อ
กูก็ไม่นั่งกับมึงอยู่ดี
ไปไกล กูรับประกัน
ไอ้กายมันอยากเสียงดวงใจไอ้ก๊อฟไหม
กูอยากหา scope อ่ะ
กูเอาคุณสามให้มือนี่ไง
อ๋อมึงเอาไปแล้วเหรอโอเคโอเคขอบคุณ
เอามาให้มึงแล้วไม่ต้องกลัวไปเอามาให้มึง อะไร
<laughs> ผ่านหน้านิดเดียว
ตายก็ เชี่ย
<laughs> ไอ้ยกูไม่มียาเลยอะยากาใครมีบ้าง
แม่งเลย
ยากลาง
กูมีเพียบเลยเดี๋ยวกูเอาไปให้
ขอหน่อยมาแรกคูณสามกูมา
แป๊บนึงขอดูแมปกันนะนะ เข้าวงนี้ก่อนแล้วกัน
อากลางไปแล้วเหรอ
ถ้าน้องแล้วชุบด้วยนะ
ก็ไอ้ก๊อฟมันบีบใจเรียกกูอ่ะ
เฮ้ยกายมึงกล้ามึงกล้าไปกับไอ้เหี้ยก๊อฟบอกกูถามจริง
กูก็เสี่ยงชีวิตดูอ่ะ
มึงไปรถตู้กูดีสักกว่าไอ้เหี้ยมึงไปมอไซค์นี่
กูว่าจะเชื่อไอ้ก๊อฟสักครั้งหนึ่ง
น็อกน็อกทั้งคันเลยนะว่ายกคัน
อันนั้นมันสามล้อสามล้อกูบังคับไม่เก่ง
กูว่ากูจะลองเชื่อใจ
ไอ้เหี้ยก็มอไซค์เหมือนกันแหละ
กูจะลองเชื่อใจไอ้ก๊อฟอีกสักครั้งหนึ่ง
มึงมวยหมู <laughs> มึงมวยหมูนะไอ้มวยหมูรู้จักว่า
มวยหมูไอ้เหี้ย
มันต้องกด alternate หรือกด control ปะ
มวยมรณาเลย
มรณาเลย มวยหมู่มรณา
ไอ้เหี้ยมวยของจริงเลยไอ้เหี้ยไปไอ้เหี้ยก๊อฟเนี่ย
เออ
กูจะลองเชื่อใจไอ้ก๊อฟอีกสักครั้งหนึ่ง
มึงมวย
กูจะลองเชื่อใจไอ้ก๊อฟอีกสักครั้ง
ของจริงเลยไอ้เหี้ยไปไอ้เหี้ยก๊อฟเนี่ย
เอ้ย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 
นั่นไงกูบอกพวกมึงแล้วไอ้
มึงมาเร็วไอ้กายจะตายแล้ว
กูจะช่วยมันดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้
มึงมาเร็วไอ้กายจะตายแล้วไอ้ชาวเร็วเร็วสามร้อยเมตร
เอ้ ย
เหี้ยเร็วไหม
กูว่าไอ้กายตายแล้ว ไอ้หมาย
ไอ้การมึง
เห็นแล้วเห็นแล้วบ้านหน้าบ้านหน้า
ไม่มี
นี่แหละกูเอาแล้วกูรีบ ตีเดือนวะ
ได้ยินเลย
กูตีเดียวกัน
ตีเดือน อย่าบอกว่าสี่คนตีเดียวกันได้เหี้ยก๊อฟเก็บได้นี่โคตรเท่ ไอ้เหี้ยนี่ หลอย นี่ไงแหละไอ้สัตว์เอ้ยไปแล้วหนึ่ง
เหลือกี่คน
เหลือสี่คนเฮ้ยเหลือสามคนไม่ลงมึง
กูต้องดูซ้ายกับดูขวาเนี่ย
เออไอ้เหี้ยนั่นมันไม่รู้ว่ามึงอยู่นี่เว้ยรอรอรอ ข้างหลังไม่มีแล้วแน่นอนก็อยู่แค่ซ้ายขวาแหละ
ขวามันค่อยเช็คเป็นเป็นละลอกละลอกก็ได้ขวา
เออ แล้วตรงนี้มันก็คือว่า location ดีอยู่นะเพราะมีรั้วบัง
เห็นละ
สอง หน้านี่ไง นี่ไงไอ้เหี้ยโอ้สองคนเฮ้ยกูลุ้นมา
เหลือกี่คนเหลือกูกับใคร
สองคน
เหลือสอง
สองคน
ไม่รวมกูใช่ไหมเหลือสองไม่รวมกูใช่ไหม
หนึ่ง เออเออ
เออ
ชิบหาย
เออ ตรงนี้แหละมึงปลอดภัยสุด
เย้ อ้า
ดูไว้ดูไว้ ดูขวา
อ้าหลัง
ขวาขวา
นั่นแหละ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 มันแอบอยู่เขามันแอบอยู่
มัน
หกห้าสี่สามสองหนึ่งไปไฟโฮ
มันเหมือนเห็นปืน ปุ้งใช่ป่าวะนั่นคนมันอ่ะกูเห็นมันวิ่ง
นั่นคนปืนโผล่อยู่นั่นน่ะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่ใช่ดิ นั่นแหละดูไว้ดูไว้ ซ้ายไปซ้ายป่ะไม่หลอยมาข้างหลัง กูไม่รู้อะแต่ตรงนี้กูว่าเล่นนี่แหละปลอดภัยละอย่าเลยอย่าอย่าไปเลยอย่าไปเลยว่าตรงนี้ปลอดภัยแล้วเพื่อนเล่นนี่แหละเล่นนี่แหละ
ก็อยากไปแต่ตูติดเห็นใช่ไหมนั่นน่ะ
เออเล่นนี่แหละไม่ต้องข้ามไม่ต้องข้ามอยู่นี่แหละ
มีสโมกอะ
มันต้องเข้ามาโวกอะมันต้องเข้ามาเว้ยเพื่อนเฮ้ยระเบิดมา
ระเบิดใช่
ไปกันซ้าย
เออไม่โดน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 เฮียระเบิดไฟอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยปลอดภัยแล้วไม่ต้องไม่ต้องข้ามตรงนี้แหละตรงนี้
ไอ้เฮียผัดกันกว้าง ไอ้เฮียมันยังอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยกำกัดอยู่เนี่ยเฮ้ยออกแล้ว
อ้า
เออโอ้โห
กูยิงไม่โดนแม่งมีสองตีว่ะ
โดนพัด
สองตัวสองตัวสองตีเออได้ที่สามไม่